พลังงานไพ่ของคุณจะว่าชิลก็ชิลแต่ก็มีบางจุดที่เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า ซีเรียสในความรู้สึกของคุณอยู่เหมือนกันนะอ่ะมาว่ากันด้วยเรื่องงานของคุณกันก่อนนะคะสำหรับการพยากรณ์ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะบิบี้ดูบรรยากาศของไพ่ที่ปรากฏเนี่ยแรกๆแล้วเนี่ยนะมองว่าณตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ในเรียกอยู่อันอยู่ภายในการอยู่ control ได้อยู่ยังรู้สึกว่าชิลกับเรื่องของงานยังรู้สึกว่ามันโอเคนะคะมันดูแล้วเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายหน่อยนะถ้าดูจากในระยะเวลานี้นะคะจากการปรากฏของไพ่ณเวลานี้นะยังดูมีความผ่อนคลายหน่อยหรือบางคนเองเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านช่วงเวลาดีๆเกี่ยวกับงานมาไม่นานนะคะอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของงานไม่รู้แหละบางคนก็ได้คนเข้ามาช่วยผู้ช่วยดีๆลูกทีมเก่งๆลูกน้องเก่งๆอะไรเงี้ยมันมีฟีลอย่างเงี้ยปรากฏขึ้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ย นอกจากนอกเหนือจากตรงเนี้ยบิบี้มองเห็นอะไรอีกบางคนมองว่าณเวลาเนี้ยนะมันมันออกจะชิลมันออกจะโอเคก็จริงแหละแต่ว่า ส่วนหนึ่งอ่ะคุณยังคงรับรู้ได้ด้วยเซนส์ของตัวเองที่เป็นคนชาวราศีกุมนะคุณอาจจะพอรู้ได้ว่า เอ้ย ถ้ามันจะมีประเด็นอะไรนะมันจะต้องมันจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อคนบางคนนะคะที่จะมีอิทธิพลกับเรื่องราวในการทำงานของคุณ นะสิ่งที่บิบี้มองเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะคือมันมีโอกาสที่ คุณทำงานในเวลาเนี้ยคือได้คุณเจ้านายสนับสนุนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังคงผลักดัน ส่งเสริมให้ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยบางท่านนะคะได้เข้าไปเป็นน้องใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะบางท่านที่เป็นชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะได้เพิ่งได้งานได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วไปเป็นน้องใหม่เนี่ยถามว่าเวลานะตอนเนี้ยดูแล้วเป็นยังไงแนวโน้มมันก็ยังโอเคดีอยู่คุณยังรู้สึกว่าเออก็ เป็นอะไรที่ยังรู้สึกแฮปปี้ดีอยู่กับการทำงานตรงนี้นะคะแต่สำหรับบางท่านเองที่อยู่มานานแล้วทำงานที่ใดที่หนึ่งมานานแล้วเนี่ย ข้อดีคือมันมีคนสนับสนุนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหน่อยคือ งานมันจะล้นมากเลยนะต้องบอกอย่างหนึ่งในครึ่งปีของปีหกแปดเนี่ยนะคะต่อให้แบบมีบริวารผู้ช่วยชั้นดีมาช่วยคุณก็ตามบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นชาวราศีกุมจะได้นะบางคนเนี่ยได้ลูกน้องดีมาแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคืองานมันก็ยังแน่นอยู่ดีอ่ะคือโมเมนต์ในเรื่องของงานที่มันปรากฏเนี่ยนะ แน่นบางคนเนี่ย ต้องใช้คำนี้นะบีวีอยากให้คุณทำงานแล้วมีเวลานอนพัก เพราะถ้าเกิดว่าคุณเอาร่างกายอุทิศร่างกายตัวเองให้กับงานทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีโอกาสได้พักเหมือนกัน แต่ไม่ใช่นอนพักที่บ้านนะ เพราะว่าไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย มันเป็นการทำงานจนเอาร่างกายไปเดิมพันกับการทำงานอะ ต้องใช้คำนี้เลยนะ มี มีโอกาสที่ร่างกายเราอะ มันจะมีความรู้สึกว่ามันส่งสัญญาณอะ คือมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยค่อนข้างสูงนะ โดยเฉพาะ ชาวราศีกุมใครก็ตามที่ทำงานแล้วอยู่บนยวดยานพาหนะอะ อันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งเลยที่แบบดูจากไพ่แล้วมีความรู้สึกว่าเออเราเราอยากให้คุณไประวังนะคะ อยากให้คุณไประวังจริงๆนะ เช่นคนที่ใช้ยวดยานพาหนะอยู่บ่อยๆอะขับมีอาชีพเป็นขับรถเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องอยู่กับ อยู่กับการการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนตลอดอะเอออันเนี้ยนะอยากให้คุณ ระวังตรงนี้สักนิดนึงเพราะว่าดูจากการปรากฏของไพ่เองเนี่ย ต่อให้คุณไม่ได้ทำงานที่เป็นการขับรถหรืออะไรก็ตามนะสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งหนึ่งที่มันออกมาเหมือนกันคือ คุณทำงานแล้วคุณเอาเอาเอาร่างกายตัวเองอะไปใช้กับงานคุ้มมากนะใช้คำนี้เลยว่าคุ้มมากนะคะคือคุ้มกับของบริษัท <laughs> คุ้มกับองค์กรที่คุณไปทำให้เขาอะแต่กับร่างกายคุณอะไม่รู้นะว่าคุ้มหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะคะทีนี้ สิ่งหนึ่งนะคะที่มองว่ามันก็มีไอเดียหรือมีแนวคิดอยู่ใน ในใจของชาวราศีกุมเหมือนกันถ้าดูจากตรงเนี้ย คือถามว่าทำไมต้องทำเบอร์นั้น ไพ่บอกไม่ได้มีอะไรเลยนะนอกจากความรู้สึกว่าฉันใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ <laughs> มันออกมาแบบนี้นะคือ อยากอยากมีความมั่งคั่งอ่ะอยากได้เงินเยอะกว่านี้ก่อนอ่ะอารมณ์แบบเนี้ยเลยแบบเออทำทุกอย่างเหมือนอารมณ์คุณนึกพอจะนึกออกไหมเหมือนกับว่าเราตั้งโกว่าเออเราจะบุกบุกบุกอย่างเงี้ยสักกี่ปีดีแล้วเราจะหยุดเราจะไม่ทำแล้วอย่างเงี้ยนะคะเหมือนประมาณว่ามันเป็นช่วงเวลาขุดทองของฉันนะฉันก็ต้องขุดดิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้สรรพกำลังทั้งหมดที่ตัวเองมีร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างคือยอมแลกอ่ะเออแลกเพื่อแบบฉันจะได้แบบมั่งคั่งขึ้นนะคะไพ่เนี่ยมันปรากฏในฟีลแบบนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมาถามใจตัวเองแล้วแหละว่า ความ ความสมดุล ที่ตัวเองสามารถมีให้ตัวเองได้อะ มันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้คือสิ่งที่ที่ต้องบอกเพราะว่ามองเห็นแล้วแหละว่าจริงๆก็คือมันมาจากเรื่องของการที่อยากอยากมีความมั่นคงอ่ะมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรไพ่ปรากฏเลย พยายามไม่จ่ายอะไรเลย หาเก็บเข้าอย่างเดียวถามว่ามันเป็นเป็นไปได้เหรอที่เราไม่จ่ายมันไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆอ่ะมันมีเรื่องที่ต้องจ่ายคุณรู้แต่คุณก็จ่ายเท่าที่จำเป็นไงหมายความว่าตัวคุณเนี่ยนะทั้งครึ่งปีเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเลยว่าคุณไม่อยากเอาเงินออก เรื่องเล็กเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ตาม จะไม่อยากเอาเงินออกจากมือเลยไม่อยากให้กระเด็นออกไปเลยนะคะเพราะเหมือนคุณรู้อยู่แล้วกับใจตัวเองว่าตอนเนี้ยที่ทำงานหนักขนาดเนี้ยคือยอมแลกไงเอาร่างกายไปแลกมาก่อนอย่างเงี้ยฟีลนี้เลยนะที่ดูจากไพ่ที่มันขึ้นนะถามว่าลึกๆอ่ะคิดไหม ปึ๊บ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 มา มันมีแนวคิดนะไพ่บางตัวมันสะท้อนนะว่าบางทีคุณก็คิดนะว่าอยากไปจากจุดนี้เหมือนกัน เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากอยู่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้อยากแลกขนาดนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าแบบเดี๋ยวจังหวะนึงลงตัวกว่านี้ จะมุ่งหน้าไปทางอื่นแล้ว เนี่ยไพ่มันขึ้นนะคะคือมีโอกาสที่แบบจะจะเบนตัวเองแล้วอ่ะจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว พาตัวเองไปที่อื่นแล้วนะคะไพ่มันขึ้นแบบนี้อยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ ครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีของการทำงานที่คุณต้องหาจังหวะ พักร่างกายด้วยนะ คีย์มันขึ้นนะสำคัญบอกเลยว่าอยากให้ไปหา พักร่างกายคุณด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกันในเรื่องของการทำงาน ระยะครึ่งปีนี้การทำงานของคุณนะคุณจะ พยายามบี้มองว่าคุณจะมีการ มีพื้นที่ส่วนตัวให้ตัวเองมากขึ้น คุณจะไม่ใช้พลังงานของตัวเองไปกับการไปจับกลุ่มกับหมู่คณะอะไรมากมายแต่คุณจะรู้สึกว่า ขอพื้นที่ส่วนตัวให้ตัวเองหน่อยแยกมาหรืออะไรก็ได้อะเออนะเช่นถ้าถ้าก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่อะไรก็ได้กับทุกๆคนเลยไปนั่งคุยมื้อเที่ยงไปนั่งคุยกับเพื่อนกินข้าวหรืออะไรกันอย่างเงี้ยอะ ถ้าดูจากไพ่ในในครึ่งปีนี้นะคะชาวราศีมีนจะมีโมเมนต์ของการที่ ไม่รู้ยังไงแหละแต่มีความรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนพักออกไปกินข้าวคนเดียวก็ได้ขอแบบขอหาเวลาส่วนตัวหน่อยหาเวลาได้ใช้กับตัวเองหน่อย feel อย่างเงี้ยนะ feel อย่างนี้เลยนะหรือ บางคนนะ พอเลิกงานหรือมีวันหยุดอะ บางคนจะนิยมไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมบางบางคนบางท่านก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยหยุดทั้งทีต้องนัดรวมตัวต้องอะไรเงี้ย นี่ไม่ใช่อะ feel นี้คือแบบประมาณว่าพอหยุดทีนึงเข้าป่าบ้าง <laughs> นะเข้าป่าออกทริปคนเดียวบ้างไปไหนอะขึ้นเขาที่สูงสูงบางคนก็ไปทางน้ำเลยไปเลยมีน้ำมีเขาไปคนเดียวไม่ไม่ไปไม่ไปกับใครทั้งสิ้นจะไปคนเดียวนะคะ มันมี feel นี้เกิดขึ้นอยู่นะของชาวราศีกุมนะทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งเห็นอะไรอีกนะ ปีนี้เป็นปีที่มันมีโอกาสนะคะครึ่งปีแรกเนี่ยนะมีโอกาสที่คุณจะได้ ได้ เงินเนี่ยที่มาจากธุรกิจที่เป็นลักษณะของการซื้อมาขายไปตรงนี้คือโตได้ดีนะคะบางคนบางท่านอาจจะได้ไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับเรื่องของที่ทางที่ดินอสังหาตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้มันมีการปรากฏขึ้นแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังในเรื่องของงานนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เจ้านายก็ได้เนาะใช้คำนี้ดีกว่าเจ้านายคนที่ให้คุณให้โทษกับคุณได้เนี่ยนอกจากจะมีความสนับสนุนในทีอยู่แล้วก็จะเป็นคนมีความเด็ดขาดในตัวด้วยเหมือนกันคือสนับสนุนคุณไหมสนับสนุนค่ะแต่ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะคือถ้าเขาพูดว่าแบบนี้คือคุณจะไปแย้งเขาเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ก็ต้องเป็นตามนี้นะเพราะเขาบอกว่าแบบนี้ ฟีลมันขึ้นแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเออเขาสั่งแบบนี้มาจะไปนั่งเปลี่ยนแปลงอะไรของเขาแล้วแบบเอออย่างนี้ดีไหมคะอะไรเงี้ย คนนี้คือเหมือนกับ สั่งแบบนี้คือเอาแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนสั่งสั่งสั่งข้าวผัดกุ้งก็คือข้าวผัดกุ้งไม่เอาข้าวผัดผสมซีฟู้ดอะไรไม่เอา <laughs> จะเป็นฟีลแบบนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ คนเนี้ยข้อดีคือสนับสนุนคุณ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไประวังนะ อย่าได้มีประเด็นอะไรกับเขาก็แล้วกัน เพราะเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้ามีประเด็นเนี่ยเขาจะเป็นคนเด็ดขาดพอสมควรเหมือนกันนะคะ ในความที่รักลูกน้องก็รักเนาะ ในความที่รักรักชาวราศีกุมอะที่ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยก็รักนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีโมเมนต์ที่แบบว่า นิดนึงอะบางคนเนี่ยนะอาจจะไม่ได้มีประเด็นกับเจ้านายโดยตรงนะ ถ้าพี่ดูจากไพ่ตรงเนี้ย บางคนอาจจะมีประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับการที่แบบบางที เราทำอะไรไปขัดความรู้สึกเขาอะมันอาจจะเป็นคนที่บ้านเราก็ได้นะ โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบคุณพ่อเราอะไรเงี้ยนะ คนที่เป็นผู้ใหญ่แบบ ที่ มองว่าน่าจะเป็นคุณพ่อแหละนะ ถ้าคุณถ้าดูจากตรงนี้เองนะ บางคนเนี่ยคือ อาจจะรู้สึกว่าชีวิตปล่อยคุณพ่ออาจจะมองว่าเราชิลเกินบ้างอะไรบ้างเงี้ยบางครั้งบางคราวนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้มีอะไรที่ถึงขั้นรุนแรงอะไรนะคะ สิ่งหนึ่งคือบี้มองว่าถ้าคุณมองว่าชีวิตคุณตอนนี้มันโลดแล่นไปด้วยอย่างดีแล้วไพ่กำลังบอกเราว่า อย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพ นะคะ อันนี้คือ keyword สำคัญของคุณเลยนะ อีกสิ่งหนึ่งในเรื่องของการงานที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ให้ระวัง การใช้อารมณ์ การคุม mood tone ของตัวเองสักนิดนะคะ ในช่วง ตั้งแต่ สิ้นกุมภาเป็นต้นไปนะคะ ให้คุณระมัดระวัง เพราะมันมีเกณฑ์ที่ อาจจะเจอคนที่เป็นคน ไม่ใช่ทรงเดียวกับคุณนะ คนละทรงกันแต่เป็นคนที่มีความแรงทางด้านอารมณ์ ในระดับหนึ่ง ถามว่าคุณแรงเหรอ คุณอาจจะไม่ได้แรงหรอก คุณก็อยู่ของคุณนี่แหละ แต่พอมีประเด็นคุณก็เปิดไง คุณก็ไม่อยู่นิ่ง คุณก็เปิดเหมือนกัน พอเปิดเสร็จปุ๊บ อีกฝั่งนึงอะค่ะ เขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีกรีความร้อนแรงเขาจะแบบว่า เบิ้ลมาจากคุณอีกทีนึง อีก อย่าเรียกว่าเท่านึงเลยนะ คือเขาเหนือกว่า ความแรงทางอารมณ์อะมันเหนือกว่าคุณใช้คำนี้นะคะ ก็เลยเป็นประเด็นก็คือมีโอกาสที่จะ ไปเจอคนเลือดร้อน คนไม่ยอมคน นะคะ คนที่แบบมุทะลุอ่ะ คุณเคยเห็นไหม เวลาบางทีเราดูคลิปดูอะไรไปแบบบางคนอ่ะ คือปี๊บ ปี๊บเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ปี๊บแล้วหยุดนะ ปี๊บแล้วมันมีประเด็นต่อจากนั้นอ่ะ คุณนึกอารมณ์ออกไหม มันเป็น feel อย่างนี้เลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยไพ่ถึงบอก ไพ่ถึงได้ guiding เราว่า ชาวราศีกุมขา ถ้าอันไหนอ่ะ มัน มันปล่อยผ่านได้อ่ะ คุณปล่อยมันไปนะ คุณอย่าไปมีประเด็นกับมันนะคะ ถ้าไหนที่คุณคิดว่าแบบไม่ใช่เรื่องอ่ะ คือไม่ใช่ ไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตอ่ะ ถ้ามันเป็นแค่เศษเสี้ยวนึงอ่ะ คุณฟังคำนี้ให้ดีนะ ถ้ามันเป็นแค่เศษเสี้ยวนึงนะ คุณโยนมันทิ้งไปนะคะ ก็ให้มันเป็นเศษเสี้ยวไปนะ จะเป็นคนหรืออะไรก็ตามอ่ะนะ คุณก็โยนมันลงไปให้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวแล้วอย่าเอามาเป็นสาระสำคัญนะคะ นะ อย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่า ถ้าคุณ เกิดไปมีประเด็นกับคนที่ว่านะคะ มันจะลามพอสมควร คือคนคนนี้สามารถส่งอิทธิพลบางอย่างวนกลับมาถึงคนที่ให้คุณให้โทษกับคุณได้ นะบี้ก็มองว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันกับคุณแหละ คนวนๆตรงเนี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณไปมีปัญหากับคนเนี้ย มีโอกาสที่เจ้านายที่สนับสนุนคุณน่ะ ก็คือเจ้านายคนเดียวกันนี่แหละที่ต้องเคลียร์เรื่องนี้ นะคะ ฉะนั้นเนี่ย มันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เกมเกมมันจะพลิกแทนที่แบบเราจะเป็นคนที่แบบ เอ้ย ถือไพ่เหนือกว่าเพราะนายนาย support เราอ่ะ มันอาจจะเกมมันพลิกได้ ฉะนั้นถึงบอกเลยไงว่า ถ้าไม่เป็นสาระอย่าเอาไปแลกนะคะ ปล่อยมันผ่านไปนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่อยากให้คุณลืมนะคะ ทำงานในช่วงครึ่งปีนี้ ถ้าคุณจะไว้ใจใคร ให้ไว้ใจแค่ตัวเอง <laughs> บอกเลยนะ ให้ไว้ใจแค่ตัวเอง มันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีเกณฑ์คือ คนปีนเกลียวคุณ นะ คนทำอะไรลับหลังคุณนะคะ บางคนก็ถ้าภาษาแบบเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเลย คนแทงข้างหลังเรานะคะ มันมีเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาอยู่ ถามว่าคนแทงข้างหลังเนี่ย เป็นคนไม่ดีเหรอ เป็นคนที่แบบไม่ดีกับเราเลยใช่ไหม จริงๆไพ่มันวนๆไพ่มันบอกเลยว่าแบบในไพ่เนี่ย ในบริบทของไพ่ที่ปรากฏเนี่ย มันเป็นคนที่คุณรู้จักกันดีอ่ะ อืม นะ มันเป็นคนที่คุณรู้จักกันดี เผลอๆดีไม่ดีเคยไปนั่งดื่มนั่งกินด้วยกันมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้นะ ก็ไประมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสุขภาพก็จะมีประเด็นอยู่นะ แต่เดี๋ยวขอไปเรื่องเงินก่อนเนาะ เอ่อ การเงินเป็นยังไง ครึ่งปีนี้มีเกณฑ์นะคะ ที่ การเงินเติบโตก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะอย่างที่บอกงานคุณล้นมือมากเลยนะคะ งานล้นมือจนร่างกายมันส่งสัญญาณมันมันขอพักบ้างแล้วอะนะ เอ่อ การเงินเลยไม่ได้กังวลอะไรตรงนั้นมากนัก และอย่างที่บอกคือคุณค่อนข้างจะ บริหารจัดการในเรื่องของการเงินอย่างเข้มงวดและรัดกุมมากๆนะคะ ไม่แนะนำในกรณีถ้าใครอยากจะไปลงทุนอะไรที่หวาดเสียวหวาดเสียวมากมายนะคะ เนาะ ไพ่มันขึ้นมาคือ ถ้า ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปแตะมันดีกว่านะคะ อะไรที่ดูหวาดเสียวหวาดเสียวสำหรับในความรู้สึกคุณอะนะ บี้ก็ไม่รู้หรอกแต่ละคนดีกรีความหวาดเสียวในเรื่องของการลงทุนไม่เท่ากันนะ ก็ไปดูแล้วกันแต่ไพ่เนี่ยมันบอกเลยว่า คุณพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเก็บทุกบาททุกสตางค์นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันจะมีรายจ่ายบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ที่เราคิดว่าเราเรากันเงินเอาไว้แล้วอะแล้วแบบบางทีมันอาจจะแบบ over budget ไปอีก หรือบางทีมันอาจจะมีงอกมาอีกอันนึงที่แบบเราไม่ได้เตรียมการเอาไว้แล้วคุณต้องเอาไปจ่ายนะคะ ซึ่ง มองว่าจะมีการพยายามรัดเข็มขัดทางการเงินพอสมควรเหมือนกันนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันมาอีกนะคะ ปีนี้จะครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นปีที่มีโอกาสที่ชาวราศีกุมเองจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะ ที่จะโยกย้ายอ่ะ คืออาจจะแบบละทิ้งที่ที่เคยอยู่ตรงนี้มาแล้วไม่อยู่แล้วไปตรงอื่นดีกว่าพาครอบครัวย้ายนะคะ ก็จำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของปัจจัยเนาะเงินต่างๆมาช่วยในการที่แบบเตรียมการหรือเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางท่านนะคะก็จะซอฟต์ๆหน่อยคือจะใช้จ่ายไปกับเรื่องราวของการพาคนในครอบครัวไปท่องเที่ยว นะ มันเป็นโมเมนต์ของการไปร่วมกันอะถ้าดูจากตรงนี้คือรวมกันไปหรือคนคนในบ้านอะอาจจะรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ไปไหนด้วยกันนานแล้วอะไปไกลๆอะอยากไปนะคะ มันมี feel ตรงนี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็ในบริบทของ ของสิ่งที่จะทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะของการแบบ เออ งั้นก็ไป อยากไปเราก็ไปเราก็ชวนกันไปนะคะ มันมี feel ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ที่ดูจากไพ่นะ อีกอันนึงนะคะ มันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของเกณฑ์ที่จะต้องเอามาใช้จ่ายกับเรื่องของสุขภาพ คือถ้าบี้ดูจากหน้าไพ่ของคุณนะในในครึ่งปีนี้นะคะ ถ้าเดิมทีอ่ะคุณเคยมีความคิดอยู่แล้วนะ ขอย้ำในจุดนี้นิดนึง ถ้าเคยมีไอเดียอยู่แล้วว่า เออเฮ้ย อยากทำประกันสุขภาพ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเคยคิดเอาไว้นะ แล้วคุณอยากทำ ก็ทำไว้นะคะ นะ ไปทำไว้เถอะนะ ก็แนะนำว่าเออจะซื้อเล็กน้อยหรืออะไรก็ว่าไปอะแล้วแต่คุณอะที่คุณคิดว่าเออคุณคุณสะดวกอะหรือถ้าคุณคิดว่า ไม่เป็นไรคุณไม่ได้คุณไม่ได้โฟกัสกับเรื่องพวกนี้ก็ไม่เป็นไรเราไปดูแลสุขภาพเอานะคะ แต่ถ้าคิดว่าแบบ เออ มีเขาเรียกอะไรนะเราชอบใช้คำนี้กันเหนียวมีดีกว่าไม่มีนะก็อารมณ์ประมาณนี้นะถ้าอยากทำก็มีเกณฑ์ที่ ที่ชาวราศีกุมเองจะได้ใช้จ่ายการเงินไปกับกับเรื่องของสุขภาพจริงๆนะคะถ้าดูจากตรงนี้นะ อ่ะส่วนนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภปรากฏอยู่นะคะในครึ่งปีนี้สำหรับชาวราศีกุมนะเอ่อจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต้มบุญของคุณเนาะบีบี้ก็คงไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเออมากแน่ๆอย่างเงี้ยนะเพราะเพราะเราดูพระองค์รวมเราไม่ได้บอกของใครคนใดคนหนึ่งนะคะฉะนั้นแล้ว ก็ไปดูตามความเหมาะสมของคุณเอาถ้าคุณคิดว่าอยากจะลองวัดดวงสักนิดนึงว่าเอ้ยแต้มบุญเราเยอะแค่ไหนนะคะก็ลองไปดูในครึ่งปีนี้นะสำหรับการเสี่ยงโชคอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้ความรักและความสัมพันธ์ เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดเอง อืมมองว่านะในครึ่งปีนี้เองเนี่ยคุณอาจจะ มีความสุขอยู่กับเพื่อนฝูง อาจจะมีความสุขอยู่กับแบบชีวิตที่แบบว่าออกไปปาต้งปาร์ตี้อะไรกับใครอ่ะคือไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนเดียวนะไม่ได้ว่าไปแบบคนเดียว ถามว่ามีไหมไปคนเดียวมีเพราะว่าไพ่อ่ะมันมันปรากฏนะคะคือบางคนอ่ะรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะบี้ไม่อยากบี้ไม่อยากมองว่าเป็น introvert แต่ว่ามันเป็นแค่ ห้วงหนึ่งของความรู้สึกอ่ะที่คุณมีความรู้สึกว่า บางทีการไปคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวไปอะไรคนเดียวมันทำให้คุณรู้สึก happy กับตัวเอง มันสงบอ่ะ แล้วคุณมีความรู้สึกคุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ นะแต่ถามว่าคุณไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอไม่อะไพ่มันขึ้นเลยว่ามีแน่นอนที่แบบอารมณ์แบบเอ้ยไป hang out กับเพื่อนหรือชวนคนสนิทสนิทไปไหนด้วยกันเนี่ยไป feel เนี้ยมีนะคะ แล้วก็มีการเดินทางอ่ะตรงเนี้ยนะสำหรับคนโสดนะแต่ถามว่าสิ่งที่คุณคอยคุณมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาไหมมีค่ะ คุณรอคอยคนที่เป็นลักษณะ เป็นเพื่อนดีๆอ่ะคุณจะมีคุณในการเจอของคุณนะมันจะเป็น moment ของการเจอคนที่คุณไม่ได้คิดว่าเขาจะมามาจีบคุณ คุณนึกอารมณ์ออกไหมไม่ไม่ได้มี sense มาก่อนว่าคนนี้จะมาจีบเหมือนมาเป็นเพื่อนอ่ะมาเจอกันแล้วก็แบบว่าเอ้ยคนนี้คุยดีว่ะ พอคุยคุยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออแลกเบอร์แลกไลน์แลกอะไรกันไปก็ได้แล้วก็คุยกันต่อเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าเออเป็นคนที่คุยกันดีแต่มันไม่ได้มาใน feeling ที่แบบเขาเดินมาแล้วเขาก็บอกว่าเราจีบเธอ <laughs> คุณมันไม่ได้ hardcore แบบนั้นนะนะมันมันมาแค่แบบว่าเออเป็นคนที่แบบคุยดีเป็นคนใจเย็นเป็นคนที่เหมือนเข้ากันได้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยทำไมคนนี้มันดูแล้วเหมือนทุกอย่างมันปะติดปะต่อเรื่องได้เร็วจังเลยเราแทบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเขารู้แล้วว่าเราคิดอะไร อารมณ์เหมือนมองตาก็เข้าใจฟังมันดูเวอร์วังไปเนาะแต่ว่า feel ของไพ่เนี่ยมันสะท้อนออกมาในลักษณะของการเป็นคนแบบ เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ คุณจะเจอคนใน feel แบบนั้นคือเป็นเพื่อนที่ดีก่อนไม่ได้เปิดแล้วหงายการ์ดขึ้นมาแล้วก็บอกว่า hi แบบอยากจีบคุณไม่ใช่นะมันจะเป็น feel แบบนี้นะคะจะมีคนแนวนี้เข้ามานะมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่จะแบบ character ก็จะเป็นดูเป็นคนแบบว่า เอ่อเย็นๆหน่อยเป็นคนแบบใจเย็นเป็นคนแบบชอบเอ่อเขาเรียกนะดูเรียบร้อยอ่ะเออ character ดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะคะไม่โฉงฉางไม่อะไรอ่ะแล้วก็แบบดูเป็นคนใจเย็นดูเป็นคนใจบุญ ดูแบบ feel แบบไมโครเวฟนะบางคนบอกว่าไมโครเวฟนี่ก็ร้อนอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เอาไปอุ่นอาหารนะอันนี้คืออบอุ่นเอออบอุ่นพึ่งพาทางใจได้เออนะเหมือนคุณเจอเรื่องร้อนมาเขาเป็นแบบสายน้ำเย็นๆให้คุณชุ่มฉ่ำให้คุณชโลมใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ feel แบบนั้นนะคะทีนี้คนมีคู่เออคนมีคู่ยังไง อย่างนี้นะ คำว่าคนมีคู่เนี่ยขออนุญาตนะตีรวมไปให้นิดหนึ่งสำหรับใครก็ตามที่อาจจะแบบมีใครที่คุยแล้ว มีใครที่คบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะถึงไม่ได้ถึงไม่ได้แบบแต่งงานกันแต่มีคนคบแล้วอะเออก็ขออนุญาตมาเป็นในโมเมนต์นี้นะคะ มันมี เกณฑ์อยู่เหมือนกันนะคะหนึ่งคืออย่างที่บอกเมื่อกี้จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมีการเดินทางหรือตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยกันการย้ายการอพยพบางคนคำว่าย้าย อาจนำมาซึ่งหมายถึงการแยกย้ายด้วย นะคะ การตรงเนี้ยถามว่าทำไมถึง ถึงสะท้อนตรงนี้ออกมาด้วย สำหรับคนที่ทุกอย่างปกติดีคู่ไหนทุกอย่างปกติดีผาสุกมันคือการ ใช้เวลาร่วมกันแต่ คุณจะเริ่มมีเวลา ที่ส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้ว่าเอ้ยคุณขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อยนะ คุณมีอะไรที่คุณอยากอยู่คนเดียวอะบางช่วงอะคือคุณไม่ได้ตัวติดกับเขาตลอดช่วงที่ตัวติดกันก็คือตัวติดกันแต่ พอช่วงไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรีแลกซ์ตัวเองแล้วอะคุณก็จะดึงตัวเองออกมาไม่ไปพัวพันอะไรกับอีกฝ่ายนะคะไม่ไม่ไม่เหมือนกับว่าไม่ไม่ได้เอาตัวเองไปติดกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะตรงนี้มันปรากฏขึ้นอยู่นะคะ ส่วนบางคนนะคะอาจจะเป็นการ มันอาจจะมีบททดสอบ ในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามานะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ทางเราก็ทางอีกฝ่ายนะคะที่แบบเอ้ย มีอะไรมาเช็คความรู้สึกอะเออใช้คำนี้ดีกว่านะหลายท่านน่าจะพออนุมานได้ว่าหมายถึงอะไรนะมีการมาเช็คความรู้สึกแล้วก็แบบ เออมันทำให้ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออแบบ เหมือนต้องถาม เหมือนต้องถามต่างฝ่ายต่างต้องถามใจตัวเองอะว่าเออเรา เรายังเรายังเรายัง เรายังโอเคกับคนคนนี้จริงๆใช่ไหมเรายังแฮปปี้กับการเดินทางร่วมกันจริงๆใช่ไหมนะคะมันมี feel ตรงนี้เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าพี่ดูจากไพ่เนี่ยบางคน ก็จะมีถ้า soft ๆก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้คืออยู่ด้วยกันปกติดีนี่แหละแล้วก็แค่แบบว่าเออขอขอเวลาอยากจะมีเวลาส่วนตัวบ้างตัวเองอยากจะทำอะไรบางอย่างที่แบบคนเดียวบ้างอะอะไรอย่างเงี้ยออกเที่ยวคนเดียวเดินทางคนเดียวหรือบางทีก็กินข้าวด้วยกันนะแต่แบบบางวันขอแบบออกไปนี่คนเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็น feel อย่างนี้แต่ถ้าบางเคสบางคู่เนี่ยในบางกรณีถ้ามันมีประเด็นอื่น แบบที่ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในเชิงปกติมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่แบบมีการตกตะกอนคุณจะเริ่มตกตะกอนแล้วมองมองดูว่าคุณคุณอยากอยู่ในสถานการณ์แบบร่วมกันต่อหรือคุณอยากจะอยู่คนเดียวมันจะมีเกณฑ์ตรงนี้นะคะให้ได้ทบทวนตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะทีนี้นะสุขภาพนะคะ ชาวราศีกุมขาครึ่งปีนี้ให้ไประมัดระวัง นะคะในเรื่องของสุขภาพกันนิดนึง เอาตรงนี้ก่อนเนาะแนวกระดูกสันหลัง เส้นประสาทตั้งแต่ต้นคอลงไปเนี่ย นะแนวกระดูกสันหลังคุณไล่ไปเลยปวดหลังเอยหมอนรองกระดูกก็ดีอะไรก็ดีพวกนี้ไประวังหน่อยนะคะ เอ่อมีอะไรอีกที่ดูจากในไพ่ตรงนี้ ไปดูนิดนึงนะเอ่อ มีในเรื่องของสายตาค่ะ จะมีภาวะเกี่ยวข้องกับสายตาการมองเห็นบางอย่างที่คุณจะเริ่มรู้สึกกับตัวเองได้มัน มันวูบวาบอะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ละ ใน vision ในการมองอะไรบางอย่างนะคะตรงนี้ก็อยากให้ไประมัดระวังนะคะ สิ่งหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์ นะคะเรื่องของอารมณ์มันมีเกณฑ์ปะทุเกณฑ์ปะทะค่อนข้างสูงนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นในเชิงของสุขภาพจิตนะคือเรื่องของอารมณ์เลยมันมีความกดดันความเครียดอะไรบางอย่างไม่รู้แหละนะก็ให้ไประมัดระวังในเรื่องของตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของ ของการเขาเรียกอะไรนะการ การดื่มกินอะบางอย่างอะคุมในเรื่องของน้ำหนักน้ำตาลนะคะเขาเรียกนะเบาหวานเนาะเออภาวะน้ำตาลในเลือดอะไรพวกเนี้ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่อยากให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอันนึงเออใช่ไม่ต้องอีกอันอันเดียวกันนั่นแหละเพราะดูไพ่มันมันมันต่อเนื่องกันเลยนะคะมันสอดรับกันมาเลยนะก็เป็นฟีลประมาณนี้นะคะโอเคค่ะหวังว่าคำพยากรณ์ที่ส่งไปจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีกุมภ์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ